เรียนย้ำนะครับไม่พบข้อมูล การนำส่ง นะครับ ขวด ปลา50ตัว ในสมุดคุม นะครับที่กรมประมง คุมอยู่ตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้ นะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ หา นะครับก็ไม่มี ขวดที่กล่าวอ้างแต่อย่างใดฉะนั้นก็ขอเรียนต่อสื่อมวลชนว่า ขณะนี้กรมประมง ไม่มี การรับ ตัวอย่างปลา จำนวน50ตัวจากบริษัทผู้นำเข้า แต่อย่างใด สำหรับมาตรการที่ดำเนินการก็มีอยู่6เรื่องเรื่องแรกก็คือการควบคุมกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำทุกแห่งที่พบการระบาด2ก็คือเรื่องกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งธรรมชาติโดยการปล่อยปลาผู้ล่าอย่างต่อเนื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการนำไปใช้ประโยชน์ในมาตรการที่3ปลาในตระกูลปลานิลตระกูลปลาหมอเทศลักษณะของเขาก็ไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าที่เขารุกรานก็3เดือนออกลูกทีหนึ่งทุก22วันแต่การนำมาใช้ประโยชน์นั้นเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่4เป็นเรื่องสำคัญก็คือการสำรวจโดยเรามี Google Form ว่าเกิดที่ไหนขอให้แจ้งเพื่อจะเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เขารุกมากไปกว่าพื้นที่ที่เป็นอยู่อันที่5ก็คือการสร้างความรับรู้ความตระหนักและการสร้างมีส่วนร่วมในการจัดการทั้งจัดการและการนำมาใช้ประโยชน์อันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราต้องเร่งโดยเร่งด่วนนอกจากนี้เองกรมประมงเองก็ได้มีการศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างต่อเนื่องจนปัจจุบันเราได้คิกออฟไปเมื่อวันพุธที่แล้วที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมเพชรบุรีโดยเราทำปลาหมอคางดำเพื่อให้ไปควบคุมกันในธรรมชาติเพื่อให้เป็นหมัน เราไม่ได้วัวหายล้อมคอกแต่เรามองว่าสิ่งเหล่านี้ มันจะเกิดกับคน รุ่นถัดไป ที่จะมองว่าคนรุ่นเราไม่ส่งมอบทรัพยากรอันมีค่าที่ระบบที่สมบูรณ์ให้เขา ผมเลยขอเสนอ เพิ่มเติมบทลงโทษแก่ผู้ ปฏิบัติ ตามเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้อง นะครับโดยให้มีทั้งโทษอาญา และโทษทางปกครองโทษอาญาก็คือมีโทษปรับ กำลังพิจารณาว่าจะให้สูงเท่าไหร่แต่โทษปกครองคือต้องรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะผู้ก่อ